เช็คเงื่อนไขคุณสมบัติจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท รวม สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน เริ่มโอนเงินวันไหนเงินเข้าบัญชีเมื่อไหร่ใครได้บ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน วงเงิน ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท โดยสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรจำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ระยะเวลาโครงการตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้รัฐบาลและเร่งรัดให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จ่ายเงินเกษตรกรเร็วที่สุดภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออย่างช้าสุดภายในหนึ่งเดือนหลังครม.มีมติอนุมัติ ล่าสุดธกส.จะประชุมคณะกรรมการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เพื่อสรุปการจ่ายเงินผู้ปลูกข้าวว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาท คาดว่าจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนเป็นอันดับแรกแบ่งเป็น ห้า รอบ ธกส.จะเริ่มจ่ายโอนเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากได้วันจ่ายโอนเงินให้ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นที่แน่ชัดแล้ว จะรายงานให้ทราบต่อไป ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งโครงการคือ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว วงเงินงบประมาณนะคะ รายจ่าย ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ สำหรับกรอบวงเงินที่รัฐต้องชดเชยค่าใช้จ่ายหรือสูญเสียรายได้ของหน่วยงานของรัฐ ตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้เป็นไปตามความเห็นของกระทรวงการคลัง โดยคำนึงถึงขอบเขตที่รัฐสามารถรับภาระได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เนื่องจากข้อจำกัดของกรอบวงเงินตามมาตรา ยี่สิบแปด ดังกล่าว โดยค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นและเป็นภาระต่องบประมาณนั้น ให้ธกส.จัดทำแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อเสนอขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามผลการดำเนินงานจริง ตามความจำเป็นและเหมาะสมตามขั้นตอนต่อไปตามความเห็นของสำนักงบประมาณ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ และส่งรายชื่อเกษตรกรให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ